มีทั้งหมด 14 ห้องนะคะ เรามานอนคนเดียววันนี้ เอาเจ๊แครอทอยู่ไหนวะ คอมเมนต์คอมเมนต์หน่อยเจ๊แครอทคอมเมนต์หน่อยเจ๊แครอทอยู่ไหนวะ คอมเมนต์คอมเมนต์หน่อยเจ๊แครอทคอมเมนต์หน่อย อิจฉาจังเลยอยากไปด้วย โอ้ย ไว้รอบหน้านะคะ จ้าเอจ้าเอ มาแล้วมาแล้วอุ๊ย สวัสดีค่ะพี่นิน สวัสดีค่ะพี่เอ็น จุ๊บจุ๊บ วันนี้มาเที่ยวค่ะ หัวหินค่ะ หัวหินเป็นหินมีหอยค่ะ มีหอยจริงๆนะ หัวหินเป็นหินมีหอยจริงๆนะไลฟ์สดไลฟ์สดจริงๆ แต่ว่าเพจนี้ไม่เคยไลฟ์นะคะ เลยคนดูน้อยมาก ตุ๊ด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 
ก็บอกนะจูบอ่ะหลังนั้นไง
เฮ้ยดูคนอื่นเขาให้ดูคนอื่นเขาบ้าง นี่ มันจะเป็นแบบว่า ตรงนี้ยังไม่มีใครเลยมีแต่ครอบครัวเราทั้งหมดเลย อันนี้เป็นเพื่อนทั้งหมดมาทั้งหมด30 คนนะคะ ประมาณนะคะนี่ ทำอยู่ เจ๊แครอทเชียร์หน่อยเร็ว น้องปุ้ยอยู่ไหมน้องปุ้ย
ก็อย่างนี้ก็ได้เนี่ย
เออเซ่อเซ่อ เดี๋ยวให้เจ๊แครอทดูชุดกันนะคะ
เรามีสามคนวะ
ถึงไม่ไหวไปไม่ได้ ถึงไปไม่ได้ ยังไม่ถึงเวลา